No matter what I do, all I think about.
ปุณ ปุณณกันต์ลูกนุสบา หล่อขยี้ใจ ลุคนี้เรียกน้องไม่ได้แล้ว เพราะเป็นว่าที่นายแพทย์คนเก่ง Extern อยู่ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด นานๆจะมีเวลาได้กลับมาบ้านสักครั้ง คุณแม่จึงแชร์ภาพความอบอุ่นมาฝาก FC หลังน้องปุณต้องเข้ามาทำธุระที่กรุงเทพน้องก็ไม่พลาดที่จะแวะมาหาครอบครัวให้หายคิดถึง ทานข้าวร่วมกันสักมื้อก่อนกลับไปทำงานช่างเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากจริงๆ หอบกำลังใจล้นหลามกลับไปดูแลคนไข้ต่อเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าหมอปุณเป็นนักศึกษาแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีชั้นปีที่ 6 ที่มีคุณปู่เป็นต้นแบบในการทำงานวงการแพทย์ แถมยังเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว โดยพี่ๆพยาบาลที่ได้ทำงานร่วมกับน้องปุณก็เล่าความน่ารักในตอนน้องเดินทางมาฝึกวิชาแพทย์ ณโรงพยาบาลจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นช่วงเวลา 3 เดือนที่ผ่านไปรวดเร็วจริงๆ หมอปุณน่ารักมาก ทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่มาดูเคสตั้งแต่เช้าทุกวัน อัธยาศัยดีคุยเก่งเป็นกันเองทำเอาพี่ๆพยาบาลเอ็นดูกันสุดๆ ซึ่งหมอปุณก็จะสลับสับเปลี่ยนโรงพยาบาลไปเรื่อยๆ เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ บางช่วงที่น้องปุณไม่ได้กลับไปเยี่ยมบ้านเลย แม่นุสบาและพ่อบี ก็จะพากันไปเยี่ยมลูกชายถึงต่างจังหวัดแค่ได้นั่งจิบกาแฟด้วยกันสักแป๊บแล้วกลับกรุงเทพก็หายคิดถึง เหมือนได้ชาร์จพลังงานไปในตัว หากเรียนจบเมื่อไหร่น้องปุณก็วางแผนเตรียมเรียนต่อหมอศัลย์ในทันที เป็นหมอหนุ่มไฟแรงที่ฉายแววอนาคตไกลมาก แถมหน้าตาก็ยังหล่อเหลาสไตล์หนุ่มลูกครึ่งทำเอาแม่นุสบาออกอาการห่วงลูกไม่เบา หากน้องปุณจะมีแฟนจริงๆ ก็ไม่ได้ห้ามขอแค่เลือกสะใภ้ให้ดีๆ มีแล้วต้องประคับประคองกันไปในด้านดีๆ และต้องเข้าใจหน้าที่การทำงานของลูกชายด้วยว่าการเป็นหมอคือเสียสละเวลาส่วนมากให้คนไข้ กินนอนไม่เป็นเวลาด้วยซ้ำไป นี่ขนาดว่าฝึกหนักนอนน้อย แต่ก็ทำอะไรความหล่อและออร่าของน้องปุณไม่ได้เลยจริงๆ จนอยากจะทาบทามให้มาเข้าวงการบันเทิง รับบทเป็นพระเอกสักเรื่องให้บรรดาสะใภ้ออนไลน์ได้ฟินจิกหมอน
คือมีอ่ะไม่ว่าแต่ว่ามีแล้วอ่ะต้องประคับประคองกันไปให้ดี คนที่จะเป็นกำลังใจหรือเป็นแฟนคอย support เนี่ยต้องเข้าใจว่าเวลาเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันหรอกเวลาไม่ค่อยอยู่ด้วยกันหรอกทีนี้จะมีไหมที่เข้าใจตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่บทบาทพี่ชาย พี่ปุณก็เอาใจใส่น้องชายมากเช่นกัน ฟังจากปากน้องกันแล้วก็รู้เลยว่าพี่น้องเขารักกันมาก แม้จะมี character ที่ต่างกันสุดขั้ว พี่ปุณจะเป็นหนุ่มนิ่งๆสุขุม แม่พูดอะไรก็เชื่อฟังมาตั้งแต่เล็ก ส่วนน้องกันจะออกแนวทะเล้นน่ารัก แต่สองพี่น้องก็พูดคุยและปรึกษากันทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเรียนที่พี่ชายเป็นห่วงน้องชายมากที่สุด
กันคุยกับพี่หน่อย
ก็การเรียนทุกทีจะเป็นการเรียนนะครับพี่ผมเขาเคยผ่านมาแล้วเขาเคยไปโรงเรียนเดียวกันกับผมใช่ไหมครับผมก็ถามเขาว่าเขาคุยว่าครูเขาเป็นอย่างนี้แล้วตอนสอบมันต้องเป็นอย่างนี้
ความหล่อสูสีพี่ชายมาติดๆ เช่นเดียวกับความเก่งเพราะน้องก็เพิ่งจะไปเรียนซัมเมอร์ที่ต่างประเทศมา เรียกได้ว่าลูกชายแม่นุสบางานดีเกรดพรีเมียมแพ็คคู่ เห็นทีตำแหน่งสะใภ้เล็กสะใภ้ใหญ่คงต้องคิวยาวไปถึงปัตตานีแน่ๆค่ะ